ไม่ไหลต่อก็สวยงามอยู่เหมือนกันกำไรมาหมื่นหนึ่ง มาก่อนเลยดอกนี้มา มาไหลไปเท่ๆจัดไปที่ ยอสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา วีสามอีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สามไว้ด้วยละกันทุกคนก็อีกหนึ่งอย่างอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะทุกคนอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะไปแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังหรือว่าพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดในการปั่นสล็อตของเกมนั้นๆนะเกมที่ไม่แตกนะหรือว่าดูดเกินนะก็สามารถตามดูได้ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับทุกคนเฮียได้ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมาวันนี้อยู่กับทุน สามหมื่น กับแปะ กับเวลา ห้าโมงสี่สิบเอ็ดนาทีจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวา V สาม Let's go ไม้ ห้าพัน ไปเลยฮะวันนี้จะมาทำสูตรนอนหนูเหมือนเดิมนะทุกคน สูตรนอนหนูของเราคือคลิกนอนหนูย้ำๆนอนหนูตัวสุดท้ายห่างนอนหนูกลมๆด้านล่างตัวสุดท้ายนะทุกคนนะคลิกเข้าไป กดย้ำๆถ้าไม่ได้เล่นในคอมก็กดย้ำๆตรงนอนหนูนะเน้นนอนหนูไอ้วงกลมหางมัน เออหางล่างนะไม่ใช่หางบนนะไปต่อ เอ้ยใจเย็นไอ้ซองขอเล่นหน่อยไปไกลอยู่วงดำไปไกลอยู่ถือว่าใช้ได้หรือเปล่าโอเคสวยงาม มาไม้แรกแตกเลยบึ้มแสนหนึ่งเลิกเลย <laughs> มันก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะทุกคนถ้าเกิดจะแตกแสนเนี่ยมันก็เกินไปนะ เอ๊บเคจ่ายมา ปาทัสไม่ให้ จ่ายยังไงก็ได้ขอไม่ขาดทุนก่อน โอ้โหแปะว่าวเกิน วาชปาทัดเปลี่ยนสวยๆเป็นคิวโอ้ยคิวเลย แต่แถวแรกก็ไม่มีเหมือนเดิมเลย ซองแดงกับเคเปลี่ยนเป็นคิวอีกแล้วครับโอ้คิวไม่มาเลยวะ คิวไม่มีซองแดงไปปาทัสหรือเปล่าโอ้โหปาทัสไม่มาปาทัสต้องมาละล่า ไม่ให้ เอ๊บ เจ อ่าทีนี้ไม่ลงนะเอเมื่อกี้เราลงมาขัดขวางกูจังเลยเอโอ้ชิงฉับเลย <laughs> ไม่งั้นละบึ้มบัมซัมเบ้อยู่นะทุกคน เปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ยโอ้ยปาทัดอย่างนี้สวยอาจิงฉับอาจิงฉับกับเคได้เล่นมาเจ็ดพันดอกนี้แน่ๆสิบไหลต่อไม่ไม่ไหลต่อก็สวยงามยืดเหมือนกันกำไรมาหมื่นหนึ่ง มาก่อนเลยดอกนี้มา มาไหลไปเท่ๆจัดไปที่รางวัลก็โตราดาบซูเปอร์ แปดพันแปดร้อย เก้าสิบ บาทสวยงามตามท้องเรื่องหมุนสุดท้ายตามสไตล์ค่ายพีจีอะ อุ้ยไม้แรกให้เล่นงี้สวยนะแต่ไม้ต่อไปมันน่าจะไม่ให้เราเล่นนะคน น่าจะเล่นยากหมุนนอกก่อนละกัน หมุนนอกก่อนละกันหนึ่งทีแล้วก็ซื้อ หมุนนอกแล้วก็ซื้อ ก็เฮียก็จะพยายามขยับอ่าตัววงล้อตัวหมุนไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีหลายวงล้ออยู่ที่เฮียเล่นบ่อยๆนะครับ โอ้ยหน่วงเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยโอ้โหข้างล่างซวยละ ข้างล่างซวยแล้วอย่างนี้ข้างล่างซวยละ เฮียบอกเลยว่าข้างล่างซวยแปลกๆข้างล่างจะซวยแปลกๆหรือเปล่าเอ้า หลอดอยู่มาขออีกทีเดียวเพื่อนขออีกทีเดียวนอนหนูย้ำๆไปทุกคนนอนหนูย้ำๆสวยงามสิบสองคูณสิบสี่ let's go มาสิบสองคูณสิบสี่เหมือนเดิมนะครับ ไป อึ๊บดอกแรกไม่จ่าย ดอกสองจ่ายมาสวยอยู่ดอกนี้เฮ้ยคิวลงสักทีหลังจากไม่ลงมานานไหล สิบ เค อืม K ไม่มา A เรียก เค เอ มาเฉย เฮียอะไรอย่างชอบเลยจัดมา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ไปต่อเพื่อนรอบหมุนยังเหลือเยอะอู้ปารัดกบโอบโอบแถวแรกปะล่ะ กบโอบโอบแถวแรกปะล่ะ เปลี่ยนเป็นโอเคงี้แห้ง เอาแตกในเฮ้ยเฮียเพิ่งเห็นเอามันลงมาซ้อนกันเฮียเพิ่งเห็นแตกในมาแปะแตกในว่ะเฮ้ยจัดมารางวัลก็ตัว สองพันเก้าร้อยสี่สิบ แต่ถามว่าแตกในแปะเฮียหวังเยอะขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้หวังเยอะขนาดนั้นนะครับสำหรับแตกในแปะนะมันชอบเข้ามาว่าวนะทุกคนไม่เชื่อลองดูกันได้เลยอะ วันนี้จะว่าวว่าโชว์หรือเปล่าแค่นั้นแหละอ่า เอ๊บ อืมเอาว่ะจ่ายว่ะวันนี้จ่าย วันนี้จ่ายนะ ปาทัสไม่มาอุ้ยวันนี้จ่ายอยู่นะ ส่วนใหญ่จะเข้ามาว่าวเอาเริ่มว่าวแล้วหรือเปล่าเอาละเริ่มละเข้ากระบวนการว่าวครับรอบหมุนแต่ชิงฉับเน้นๆมาดอกดิใครว่าว่าวว่าเอาปากมาตบทีดิเอาปากมาตบทีดิใครบอกแปะว่าววะเฮ้ย แตกในใครบอกแปะว่าวปากมาตบทีนี้จัดไปรางวัลเป็นการ สี่พันสองร้อย เหลืออีกสิบหมุนชิวๆเพื่อนจ่ายเยอะๆไม่ต้องกัก อือปาทัดลงผิดที่ไปหน่อยแปะนอนไหมล่ะรออยู่นะแปะนอนอ่ะ คือแบบ ทำเหมือนจะนอนอ่ะคือแบบแวบแวบวบแวบวมแวมนะ เปลี่ยนเป็นโอ้โหปารัสว่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นสิบมันจะสวยมาก แต่ไหลรัวๆไปฮะ ไหลรัวๆไปแปะ จัดไปรางวัลมีกาสามพันเก้าร้อยยี่สิบเหลือเจ็ดหมุนโอ้ยชิวทุกคน ชิวเฮียบอกเลยว่าชิวถ้ามันจ่ายนะ ไวส์โอเคโอ้โหแต่ได้เล่นสั้นไปหน่อยวะเจมาสิบ อือปาทัดไปก่อน อืมเอาเรื่องอยู่เหมือนกันไหลไปรัวๆเพื่อนรัก ไหลไปรัวๆเลยเพื่อนรัก จัดมาก้อนโตอีก สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาททุกคน เอ้ยเริ่มว่าวแล้วหรือเปล่า โอ้ยเริ่มว่าวแล้วทุกคนน่าจะว่าวจนครบแล้วนะหรือเปล่า น่าจะจ่ายแบบกระปริบกระปอยกระปิบกระปอยปอย หมุนสุดท้าย ตามสไตล์ค่าย พี จี อ่ะ โอ้ยถือว่าแตกในได้มา สองหมื่นเจ็ดพันเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนี่ถือว่าเยอะไหมก็ เยอะอยู่นะทุกคนก็จ่ายมาสองร้อย สองร้อยเท่าจากเดิมพันนี่ก็เอาเรื่องอยู่ทุกคนแต่ว่าแตกในมันก็น่าจะได้เยอะกว่านี้อีกนิดนึงก็น่าจะดีนะครับ แต่ก็จ่ายมาสองร้อยเท่าจากเดิมพันก็ถือว่าโอเคแล้วครับ อันนี้ถามเฮียว่าทำไมเฮียต้องแบบหมุนนอกหารายจ่ายด้วยมันแจกหนักนะทุกคนมันจ่ายหนักเกินก็ควรที่จะ หมุนนอกหารายจ่ายใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดหมุนไปเนี่ยจะตกดำทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเสี่ยงมีมีมีโอกาสเสี่ยงตกดำอยู่นะมันจ่ายเยอะขนาดเนี้ย ถามว่าถ้าเกิดมันตกดำเฮียไปต่อไปเฮียก็ไม่น่าจะไปแล้วทุกคนก็กำไรสองหมื่นนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่จริงๆอยากได้หนึ่งเท่าตัวแล้วนะ นอนหนูย้ำๆไป แต่ถ้าไม่จำเป็นต้องหนึ่งเท่าตัวไม่จำเป็นต้องเหยียบแสนไม่จำเป็นต้องเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่ควรเอากำไรที่ได้มาเสี่ยงอะสองหมื่นนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับกำไร ไปซองแดง จ่ายดอกแรกช่วงนี้ไม่ค่อยได้การันตีว่าจะจ่ายตลอดเท่าไหร่เลยนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหมจ่ายดอกแรกช่วงนี้ไม่ค่อยการันตีว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ครับ อืมเจไหลคิวหน่อยซองแดงก็ได้โอ้โหไม่มีสักตัว อุ้ยหัวสิงโตมาสองพันเอ็ดอย่างนี้จุกๆอยู่ จุกๆใช้ได้อยู่บูทเงินอยู่บูทเงินอยู่จัดมาสองพันเอ็ดป่ะ เคด้วย อุ้ยปลามาไม่ถึง scatter บังเฉย มา โอ้ยไหลยากแล้วฮะอย่างนี้ไหลยากอยู่เออเฮียว่าแหละ ดอกนี้ไม่น่าจะให้กำไรเยอะเผลอๆให้แค่ทุนด้วยนะทุกคนอืมเปลี่ยนสวยๆเป็นโอ้โหเปลี่ยนเป็นเจอย่างงี้หยาบจัด เปลี่ยนเป็นโอ้หัวสิงโตหยาบทุกตัวเลยไอเวน เอ๊บ นะครับอย่างที่เฮียว่าถึงให้กำไรก็ไม่ให้เยอะนะ แต่ยังไหลอยู่มายังได้ลุ้นอยู่มาปาทัดชิงฉับโอเคสวยปาทัดชิงฉับดอกนี้สวยคิวมาไม่ไม่มาว่ะ เฮ้ย เหมือนจะดีก็แต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จัดไป สามพันแปดสิบ บาทสวยงามไปต่อ ปาบู หมดแล้วฮะกำไรแม่งอีกนิดเดียวก็ไม่ยอมให้นะทุกคนนะ กำไรแม่งอีกนิดเดียวก็ไม่ยอมให้กือ จริงๆเฮียอยากได้อีกนิดนึงเนี่ยเอาละความโลภเขาของอะไม่ต้องละไม่ต้องหมุนละไม่ต้องหมุนละได้ละโอ้ไหลนอกด้วยอะไหลนอกด้วยอะมาดิมาสิมามาไหลนอกเอาก็ได้ว่าได้กำไรละมา scatter มาไหมของฟรีขอหน่อยเถอะว่า อึ๊บ อืมไม่มีไม่มีแต่พอแล้วครับกำไรมาหนึ่งเท่าตัวนะทุกคน กำไรมาหนึ่งเท่าตัวโอ้โหกำลังว่าจะซื้อเลยทุกคนแต่ อยู่ดีๆเขาก็ให้เราเฉยเลยว่ะ <laughs> เอาเรื่องอะแปะเอาเรื่องอยู่เวลานี้โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนก็วันนี้กำไรมาหนึ่งเท่าตัวครับถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวกับแปะนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ด้วยละกันคนกันสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ ไหวรุ่นไหลนอกรัวเฉย เจอกัน